ที่สำคัญบ่มีการปิดบังใบหน้าอิหยังเจ้าของจักเม็ดเลย และยังได้จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้หม้องที่สะดุดตาคน ให้ตำรวจสามารถหาพ้อได้ง่ายๆอีก การปล้นในเทื่อนี้โคดะได้เพชรกับอัญมณีไปอย่างหลายเลยก่อนที่เลาจะหนีไปได้ ส่วนอายุมิกับเกนตะที่พากันยืนเฝ้าอยู่บ้านของพ่อตู้วตานุกิตอนนั้น กะได้เห็นเข้ากับโคดะที่กำลังพยายามขึ้นจากท่อระบายน้ำ ซึ่งเลาใช้เป็นทางหนีจากตำรวจออกมาจากซอยข้างๆร้านเพชรนั่นเอง พอขึ้นจากท่อระบายน้ำได้ โคดะมนุษย์ดาวตัวตุ่นที่เด็กน้อยพากันตั้งฉายาให้ ก็ได้ปีนรั้วเข้าไปในบ้านของพ่อตู้วตานุกิ แล้วก็ลงมือขุดหลุมฝังเพชรที่เพิ่งสิไปปล้นมาได้เนี่ยย้ายเต็มสวนเลย ทางฝั่งของพ่อตู้วตานุกิที่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เลาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเลาเนี่ยถูกตั๋วให้ออกจากบ้าน เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยบ่ได้มีนโยบายโทรหาคนไข้แบบนี้ พอรู้ว่าเจ้าของถูกตั๋ว พ่อตู้วตานุกิก็ได้ฟ้าวขึ้นรถกลับบ้านทันที ในที่สุดเลาก็มาฮอดบ้านจนได้ แล้วก็ได้เห็นกับโคดะที่กำลังพยายามขุดหลุมอยู่ในสวนบ้านเลาเต็มเลย เลาเนี่ยก็ได้ไล่โคดะให้ออกจากบ้านเลาไป แต่ว่าโคดะเนี่ยตั้งใจจะมอบตัวกับตำรวจ เลาก็พยายามสิโทรหาตำรวจในตอนนั้น ก็ได้ถูกพ่อตู้วตานุกิเนี่ยตบหน้าเข้าไปอย่างรุนแรง เฮ็ดให้โทรศัพท์เนี่ยเหี่ยลงจากมือเลา ตอนนั้นโคดะก็แสดงให้เห็นคักๆเลยว่าเลาเนี่ยกำลังเจ็บปวดแล้วก็เสียใจบักอย่างคัก เพราะว่าสาเหตุที่เลาตัดสินใจไปเป็นโจรปล้นร้านเพชรก็ญ้อนว่าเลาเนี่ยจะเอาเพชรที่ปล้นได้ไปฝังไว้ในสวนของบ้านพ่อตู้วตานุกิ เพื่อที่สิให้ตำรวจไปขุดหา ในใจลึกๆเลาก็หวังว่าจะให้ตำรวจเนี่ยขุดพ้อศพของน้องสาวเลานำนั่นแหละ คนที่โทรหาตำรวจสุดท้ายก็เป็นโคนันคุง บ่โดนสารวัตรเมงูเระแล้วก็อ่าโมริโคโกโร่ก็มาฮอดบ้านของพ่อตู้วตานุกิ